วาบเข้าไป
เต็มกะละมังเนี่ยพอแล้ว
ครึ่งกะมังเลยอ่ะบ่ครึ่งแล้ว
ใช่แล้วอยู่กะละมังอยู่พอใช้แล้ว หัวเราะกักแหละ
เยอะมากเยอะมาก
เต็มกะละมังนี่ทำเค็มก็พอแล้ว
มาเล่นน้ำด้วยกันเด้อลูกหลานทุกคน <laughs> ว่ายน้ำ โอ้โจมป่าขึ้นมาอีกแล้วเต็มเหอายะ เป็นตาสะอ่อน โอ้ยเยอะเยอะ เยอะมากทุกคน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนี่เต็มแล้วเต็มแหทุกคนนี่
นี่ไงนี่
โอ้ หาป่าสนุกสนานมันเลย
โอ้ยแมวอ้วนๆเนี่ย
โอ้ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ อ้วนเนื้อในโซ่ให้ลูกหลานดูที่คือว่าสวยงามแท้ อ้วนบึ๊บเลย โอ้ ปลาตัวใหญ่ๆลูกหลานเอ้ยมีแต่สวยงาม โอ้ เอาไปทำปลาเค็ม ทำปลาเค็มทำปลาส้มนะพ่อเนาะ
เออ
บริการอย่างดีเอาน้ำมาเลี้ยงบ่เนาะ เอาน้ำมาเลี้ยงบ่เนาะ โอ้ย
ไงเว้ยเล็ก ออกแล้ว
น้ำเย็นๆมาเลี้ยงขอให้ได้บุญได้ทานเยอะๆเด้อ
เขามันบึ้มแล้ว
มาดูมุมนี้ กำลังต้อนอันนี้ลากเอา อันนี้จะเป็นอวนลาก ลากปลา
เฮ้ย เอ๊ะ ท้าหน้าต้องเป้ามึงเกม้น่ะ
โอ เยอะแยะไปหมดเลย
มึง
ปลาทั้งนั้น
ไปโดนในท่าต้องขำแล้วมันเป็นเรื่องเลย โอ้มีตัวใหญ่มันงัวว่ะ
โอ้ยต้มเค็มแซ่บเถอะเด้อเอาเมื่อต้มมื้อนั้นคงมาแซ่บ
ทอดอร่อย
อร่อย
ดึงหนังมันออก ถือลายป่ะล่ะ เทียบเลยเนี่ยหน้าหัว หมอปลาหมอปลายังนะ เออว่ามึงว่า ปลายังว่าใหญ่
กำลังต้มปลาลูกหลาน ทุกคน โอ้ แตกพลาบพลาบพลาบ อันนี้เขาเอาอวนลากซื่อๆ ได้นี่
เดี๋ยว
โต โต
ทีมเนี่ย
มีฮอดปลาขนุน ปลาตัวเต็มไปหมดเลย เนี่ย
ไม่เยอะหรอก
ปลาขนุน ปลาหมอทราย โอ้ อันนั้นปลานวลจันทร์เลยนะ นั่นน่ะ
ปลาเลือก
ปลาตาเหลือกคือตาจันทร์
ปลาเลือก มา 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 โอ้ย ลง
ตัว
เยอะ เยอะที่ไหน
ปลาตัว เครื่องกะมังบักใหญ่ๆ แล้วทุกคน
ใหญ่อยู่เทิงหมด
ตัว
ไล่ได้ เดี๋ยวไปกั้นด่างสลวยมันไล่มันลง
ต้องไปดักตรงนู้น เพราะตรงนู้นมันลึก
ปลาเยอะ ม่วนม่วนลูกหลานเอ้ย มาเด้อ มาหาปลาเด้อ คือเป็นตาม่วนแท้ ได้เยอะๆ เบิ่งนู่นนั่น
ปลดนะ
ปลาตัว ม่วนเป็นตาม่วน ได้ปลาแบบนี้ก็ได้หลายๆ เนาะ
เฮ้ย ใจเย็นดิ
เอายังปลดออกสิ
ได้ปลาหลายๆ ไปลากต่อหาต่อทุกคน ได้เยอะๆ เพราะว่ามีปลาเยอะ เราต้องเอาเมือทำกิน ทำย่าง ทำปลาเค็ม
เอาง่ายกว่านี้เนาะเอ็ก
ไว้ย่าง จะทอดก็ได้ จะแกงก็ได้
น้ำเยอะดีกว่า
ทำปลาส้ม บางคนเขาทำเป็น ถ้าทำปลาส้มเป็นตัว
เดี๋ยวไอ้บอกแม่ไว้ก่อน
หลายปลาหลาย
ไอ้เหลือกเอาไปเถอะ แต่ไอ้บอกเก็บไว้ก่อน บอกไอ้หนุนเนี่ย จิ้มดูไหม
เฮ้ย
นี่ปลาผม มีมั้ง
ไม่หรอก นวลจันทร์ ลองดูรู้ ปิ๊ก เอาแหดิ ไปช่วยมันลากดิ ปิ๊ก
เดี๋ยวเอาแหเนี่ยมันปลดก่อน
ช่วยมันดิ ช่วย
เออ ไม่ยังวะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
อีหยังปัก อีหยังปัก
ปลาดิ โอ้ย ตายแล้วแม่บัดนี้
อย่าบอกนะว่าปลาดุกปัก
โอ้ย
ดู ปูกับสีมือคือกัน ลากขึ้นมา นี่ เต็มแหคือเก่าลูกหลานทุกคู่ทุกคน ปลา นี่ บ่น้อยหน้า มีแต่โตงามๆ พวด พวด นี่ ปู่กะสิค้อนกะมังคือกันเด้อ บ่น้อยหน้าคือกันเด้อ เนี่ย เต็มเลย นี่แต่ตัวงามๆ ตัวใหญ่ๆ โอ้โห อันนี้มันคือปลานิลมาเพาะ ปลาอะไรวะ
ก็ปลานี่แหละ ปลาหมอ ปลาหมอผสม
อยากได้ปลานะ เพาะไปต้มเค็ม ปลาหน้า ปลาหน้างัว
มีเนี่ย
หน้างัวกับปลาอันนะ
เออ
ปลาขนุนน่ะ ต้มเค็มกินแซ่บแซ่บ
หอม เนื้อมันหอม
หอม ตัวใหญ่ๆ แล้วก็เอาไว้นึ่ง เอือบนั่นไว้ใครก็ไว้นึ่ง หาผักมานึ่งกิน ให้ลูกหลานมากินด้วยกัน ถ้าลูกถ้าหลานได้กิน
พอดีช่วยให้ปลากินส้มสงกรานต์ บ่ใส่ ทางกิน คันบ่ห่อนี่ต้องใส่ข้าวเยอะ ใส่ข้าวเลย
อันนี้เป็นปลาขนุนลูกลายๆ ค่ะ ปลาขนุนเด้อ <laughs> ครึ่งกะมังแล้วของปู่ก็ ดูต่อ ดูหนุ่มๆ ต่อ ผู้บ่าวผู้แพ้วเพิ่นมาหาปลาอยู่นี่ <laughs> นี่กำลัง
น้ำมาก น้ำใสๆ ไปเอาแหน้อยมาโยนมัน
โอ้ย มื้ออื่นเขาก็ดูดเลย
ดูดนะ ดูดนี้บ่
ไอ้ดูดแรงเหรอ เออ น้ำมันคือตายแล้ว
ไว้ว่าน้ำตายเดี๋ยวนี้
เฮ้ย ก็น้ำหมดเลยนี่
ดูดหรอก น้ำมันยังไม่ใหญ่ วันพระ วันพระพรุ่งนี้นี่ พระใหญ่พรุ่งนี้นี่
หลายคนมาหาปลา ม่วนลูกหลาน ม่วน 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 มายาวนำกันเด้อ
กูย่างได้ กูไปไล่แล้ว เอาพี่ เอ๊ะ
เอาขึ้นมาทีเดียวก็เต็มแหอะหยะอะหยะ ปิดบ่หวาดบ่ไหว สะออนปลา ดูฝีมือปู่ต่อ กรึบ วับเข้าไป กลมเป้งเลย ด้านมุมนู้นก็เก็บปลา ลองตอมปลาเอาคือกันลูกหลาน โอ้ย เยอะแยะ เกือบเข้าไป ฝีมือหว่านแหได้เรื่อง หนุนลากขึ้นอีกเลยลูกหลาน เต็มแหอะหยะคือเก่าผู้ ปลาตัวดินปกปักปกปักปกปัก โอ้ย หมกปูเอาปลามาเต็มแหอีก ของปู่กับโบน้อยหน้าคือกัน ปลาโต เป็นตาสะอ่อนเทนอปลาโต ยกบวาดบไหวทุกคนเอ้ยเป็นตาสะอ่อนเด้ นี่เอาขึ้นมาแล้วลูกหลาน เต็มแห่เลย มีแต่ป่างามๆขาวๆตัวขาวๆอ้วนๆ เต็มเลย เต็ม มัง มีแต่ตัวงามๆ พูน พูนกับโจมขึ้นในป่า เยอะอะไร งามๆ ไหวเปล่าปูปิดไหวหรือเปล่า <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย
ขึ้นบ่ได้ได้ บ่ซอยได้
โอ้ย
เออนั่นแหละอยากได้ลายอ่ะ ขึ้นบ่ได้แล้วบ่ซอยได้บัดนี้ได้
มีคนมีอยู่
โอ้ย ป่าลูกหลาน ล่าป่า
มันเนาะหาใช้ได้จริง
หายากไหมปูนะป่าตัวสวยงามงามแบบเนี้ย ว่านที่เดียวเป็น10 โลแบบเนี้ย จะยาวมันจะยาวไปเนาะลูกหลาน คลิปปลาพ่อไว้สำนี้เด้อ เจอกับคุณย่าคลิปหน้าคลิปต่อไปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ปู่กับย่าทำคลิปต่อไปเด้อทุกคู่ทุกคน
เป็นแพร่เป็นแพร่
ป่าก็ได้สิ่งต้องการเรียบร้อยแล้วเต็มกำมังมีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆลูกเยอะแยะนะคะทุกคน เหรอ ได้เป็น300 โลเลยเหรอ โอ้ปลาตัวติดปุกปักปักปักอีกแล้วลูกหลานผู้ เป็นตาสะอ่อน เวียงแหลงไปดึงแตกปับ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  ปลาตัวพุงกระจักกระจักกระจัก ปาดโต ปลามันอยู่ข้างบนนะพ่อ
เออ บนแจกไกลๆ
เออ เยอะ เยอะมากเลย ปาดโต ยกแทบบ่ขึ้น โอ้ ปาดโต เป็นตาสะออน ลูกหลานสะออนมากเลย ปลาเยอะ <laughs> อ่ะ บ๊ายบายจ้า